อันนี้จางเชื่อน่ะนะมีแต่เดี๋ยวพาไปเบิ่ง
ครับ สวัสดีครับมื้อนี้วันที่เท่าไหร่เนาะมื้อนี้
มันที่10 ค่ะ
วันที่ 10ลงมือลงเว้นแล้วครับ เพราะว่าโรงเรียนปิดเรียนหลาย
พอดีเลยโอ้ยเดี๋ยวมาพอ
<laughs> มาเบิ่งครับมื้อนี้
จานพอดี
FC จากสนมครับ ขออนุญาตครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สอบถามชื่อหน่อยครับชื่อจังไดครับ
ผมชื่อนิคมครับ นิคมสันติภพครับ
คุณนิคมเนาะครับเนาะอยู่สนม
ครับผม ครับผม
มื้อนี้ อยากสิมาเบิ่งสวน
มาเบิ่งสวนของผู้ใหญ่เพิ่นครับ
เบิ่งสวนของผู้ใหญ่หลังจากที่ได้เบิ่งแต่ในวิดีโอ
ครับผม ครับวิดีโอในติดตามเพจของอาจารย์ครับผม
ของผม มื้อนี้เดี๋ยวสิได้ไปเบิ่งเจ้าของแล้ว
แม่นครับครับครับ
<laughs> พามาเบิ่งนะครับว่า
โอ้ย เจ้าเลยครับเจ้าอยู่ไกลๆกันนี่เองนี่ครับผม
สวนของผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ดจั่งใด เพิ่นก็อยู่สนมนะครับใกล้ๆกัน
อยู่สนมครับ
นะครับ ท่านก็บอกว่า บ่ฮู้ว่ามีหม้องนี้จนกว่าได้ไปเบิ่งในเพจนะครับเนาะ
อันนี้บ่แหน
อืม
แดง
ก็มาเบิ่งกัน
ครับผม
แหนแดงแล้วเอาไว้จะเลี้ยงปลานะคะ
นี่ครับผู้ใหญ่เพิ่นก็เพาะแหนแดงครับตอนนี้นี่แหนแดง
พอแหนแดงมันเต็มสิก็ตักไปให้เป็นอาหารปลา
ครับอืม
บ่ต้องใส่อาหาร
อืมครับ
เอาแหนแดงนี่เป็นอาหารปลาบ่ครับ
เป็นอาหารปลา
ปลากินพืชอย่างเช่นพวกปลานิลปลาตะเพียนแม่นบ่ครับ
ปลากินพืชปลานิล ปลานิลปลาตะเพียนปลากระแหนแดง ปลากระแหนเนี่ยเขาจะกิน แหนแดง เอาลงไปเนี่ยเขาจะกินอย่างดีเลย
มันบ่แม่นแค่ว่าอาหารปลาแม่นครับมันเป็นพวกไอ้เขาเอิ้นว่าหยังปุ๋ยอินทรีย์แม่นบ่
ปุ๋ยอินทรีย์ค่ะปุ๋ยอินทรีย์
ซั้นถ้าเป็นนาแบบเฮ็ดนานี่มันสิแบบแห้งแล้วก็ไปเป็นไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะแร่ธาตุในดินเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะแม่น
นี่ครับ ก็มาเบิ่ง
อันนี้คือแหนแดง
นะครับ ก็เห็นกล้วยเห็นหยังอย่างน้อยๆก็
กล้วย
อยู่บ้านได้เฮ็ดเองบ่ครับหรือจั่งใดครับสวนเกษตร
ผมกำลังเริ่มต้นครับกำลังเริ่มต้นอยู่ครับกำลังพอดีผมมีบ่ออยู่แล้วล่ะผมก็ให้เขามาขุดเพิ่มอยู่
กำลังเริ่มต้น
ครับให้รถเพิ่นมาขุดให้เพิ่มพอดีมันมีบ่ออยู่สองบ่อ
ใส่บริการสิงโตค่ะ
โอ้
<laughs>
ได้เลยว่าครับกันไปให้
บ่ความ บ่ไปกลัวใหม่เจ้าของถิ่นหวา
บ่มีดอกบ่มีดอกเพราะของถิ่นก็ อาศัยเพิ่นยากนี่อยู่
นี่เห็นบ่นี่กล้วยเงินแสนเรานี่เบิ่งเอาเลยครับนี่
ครับ โอ้ยนี่แหละนี่
เชื่อคือยังบัดนี้เห็นบ่นี่
เนี่ยต้นนี้มันโตหน่อยไง
ครับ
อันนี้เพียงแค่ก้อนหนึ่งครับท่านผู้ใหญ่เนาะ
กิ่ง ก้อนหนึ่งมีสามมันก็เห็นอยู่แล้วสามเครือนะคะเนี่ยที่หน่วยใหญ่น่ะหนึ่งสองสาม
อืม
นี่
บัดนี้พอเขาตัดเครือนี่ต้นนี้เขาก็สิขึ้นมา ต้นนี้เขาก็สิขึ้นมาต้นนี้เขาก็สิขึ้นมาอันนี้ก็เฮาบ่ได้เอาลูกออกเขาก็ท่อนไว้ก่อน เขาท่อนไว้เพื่อบ่ให้เขาใหญ่บ่ให้เขาแย่งอาหาร
ครับผม
ถ้าบ่เฮ็ดจั่งซี้นะหน่วยกล้วยสิลีบน้อย แล้วก็ ต่อไปก็สิขึ้นโคนก็สิว่ากล้วยบ่สมบูรณ์เนาะค่ะเนาะ
ครับ
อันนี้ถ้าเราตัดกิ่งจั่งซี้
อันนี้คือกล้วยหน้าแล้งเนาะครับเนาะ
กล้วยนาแล้งค่ะตัวนี้กล้วย
ขนาดหน้าแล้งมันก็ยังหน่วยใหญ่อยู่เดะนี่
กล้วยนาแล้งอาจารย์นับเบิ่งมีจักหวี
นี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11
11คันขายเครือหนึ่งได้จักบาทครับนี่
11 บ่ คัน11หวีละ20 บาท
220
220
แต่เราตีขั้นต่ำ200ก็พอ
ค่ะแต่ทุก ที่เว้าออกไปนั่นคือเครือละ100 บาท
อื
เพราะ
แม่นบ่คะ
ม
ไอ้ที่เว้ามื้อนั้นก็คือบอกว่าแค่เครือละ 100 เพราะว่าบางเทื่อเรา
เครือละ100 บาทอันนั้นคือเฉลี่ย
คือเฉลี่ย
ก็เฉลี่ยแบบไอ้ต้นน้อยๆนำแม่นบ่
จังตัวนี้หนึ่งสองสาม
7
สี่ห้าหกเจ็ด
ประมาณ 7 แม่นบ่7
เจ็ดแต่ตัวน้อยมันน้อยแม่นบ่ตัวน้อยมันน้อยเฮาก็5
อืม
บาท10 บาทจังซี่ค่ะที่เป็นเงิน
อืม
ครับ
นะคะ
ก็เลยเฉลี่ยเป็นเครือละ 100 พอ
10 บาทก็ต้องเฉลี่ยมาใช้ให้มันได้เครือละ100
อืม อืมอันนั้นขนาดแค่เครือละ100ยังได้ตั้งปีละ200,000แม่นบ่
แม่นค่ะ
อืมถ้าเกิดว่ายิ่งใหญ่ส่ำนี้เห็นบ่ครับนี่
ป๋าต้องนั่งนับ
มันก็สิได้หลาย
ป๋าต้องนั่งนับว่านี่มีจักเครือมีจักเครือ
อืม อืม
มื้อนี้ย่างนับแต่เครือกล้วยที่มัน
<chuckles> มันสิได้ตัดแม่นบ่
กำลังสิตึงนี่ค่ะพ่อ <laughs>
อืม ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่า
ต้องมาดู
เปลี่ยน แต่สิที่10ไร่คือจั่งได้200,000บางคนก็บ่เชื่อจั่งซี้นะครับอืมก็เลยพามาเบิ่งกันอีกรอบครับเอ๊ะผมหลงชื่อชื่อหยังครับ
แม่นค่ะ
ซื้อนิคมครับ
คุณนิคมเนาะครับ
ครับผม
คุณพี่นิคมเลาก็มาเบิ่งครับร้าน
ร้านป้ายแม่นบ่คะ
ร้านป้ายการันตีอำเภอสนม
ป้ายนะครับ ร้านป้ายการันตีอยู่อำเภอสนมนะครับ
ครับผม
ก็อยู่บ่ไกลกันปานใดมื้อนี้ก็ขับรถมาเบิ่งนี่
อันนี้จะเวียนมา
อันนี้ก็อีกแล้วนี่กล้วยอีกแล้วนี่แต่ว่าอันนี้มันบ่ทันได้ออกหลายเครือมันก็ออกเครือเดียวแต่มันก็สลับกันไปนั่นน่ะครับ
โอ้
อืม
เนี่ยที่เขา
ปีหนึ่งบ่ต่ำกว่าสี่เครือค่ะ
ปีหนึ่งบ่ต่ำกว่า4 เครือ
อืม
เพราะว่าเราทอนให้เขาขึ้นเป็นรุ่นเป็นรุ่น
เนาะครับเนาะ อืม
ก็เหมือนกันสังเกตเบิ่งแต่ละข้อเขาสิมีเครือหมด
อืม
ก็ผมเลี้ยงเป็ดอีก
เขาสิมีเครือ
อืมก็ลงนั่นลงนี่
อันนี้กำลังทำที่จ็อกกี้ม้า
อืมฝึกม้าบ่ครับ
อืม แม่น
ฝึกม้าค่ะ
อืม
ม้าตัวใหญ่
ครับ
ม้าตัวใหญ่ต้องเฮ็ดวงให้เขา
อืม
ฝึกม้าตลอดเวลานั้นเขาก็สิได้
อืม
เขาสิบ่ได้
อืม
บ่แคะ
อืม
ถ้าผู้ใดมาเยี่ยมชมนี่ก็ถ้าอยากได้พันธุ์กล้วยพันธุ์หยังนี่ผู้ใหญ่ก็ให้ฟรีเดะครับ
ให้ฟรีค่ะ
แต่ว่าต้องมาขุดเอาเอง
ขุดเอาเองขุดเอาเอง
<chuckles> แต่ทีนี้ถ้าบ่อยากขุดก็สิเป็นจั่งใดครับท่านผู้ใหญ่
มียายมีป้าขุดให้
มีคุณยายคุณป้าในหมู่บ้าน
เพิ่นก็ ค่าจ่าย ค่าแรงเพิ่นต้นละ10 บาท
อืมก็ให้ค่าแรงค่าขุดเพิ่นต้นละ10บาท
ต้น10 บาทต้นหนึ่งก็บักอย่างโดนนะคะบ่แม่นขุดได้
แม่น
อืม
ง่ายๆนะ
ก็ประมาณว่าอย่างน้อยๆก็ให้คนเฒ่าเลามีเงินเ
แม่น
มีรายได้ค่ะมีรายได้มี
นาะครับเนาะ เออคนเฒ่าเพิ่นก็มีรายได้แล้วอย่างน้อยๆคนที่แบบมาซื้อกล้วยก็ถือว่าทำบุญให้กับคนเฒ่าคนแก่นั่นล่ะเนาะ
บางคนน่ะให้ตั้งต้นละ20 30ก็มี เพราะว่าเห็นยายขุดด้น
อืม มันเมื่อยแม่นบ่
ขุดด้นเมื่อยเพิ่นเป็นข้าราชการเพิ่นว่า10
อืม
บาทมันน้อยสำหร
อืมั
บยายที่เลาขุด
อืม
เขาก็เลยให้ยายหลาย
มันก็แล้วแต่บางเทื่อเขาก็ ให้หลายกว่าไอ้ที่คิดว่าสิได้แม่นบ่อืม
ที่เราบอกว่า ขอแค่ต้นละ10 บาทให้ค่าแรงยายจั่งซี้นะ
อืม อืมครับผม
อันนี้กำลังเฮ็ดคอกเฮ็ดคอก
ตอนนี้ก็
เป็ด
ไก่
กำลังสิเฮ็ดคอกเป็ดคอกไก่ ฝั่งทางด้านนี้ก็เลี้ยงเป็ดเดะครับนี่พู้นเป็ด
เป็ดไข่ค่ะ
เพิ่น เป็ดไข่ มีคอกเป็ดคอกหยังนี่ครับประมาณนี้
ขี่ม้าบ่ลูก
เออคาวบอยอยู่แล้ว
ขี่ม้าไหมคะ
อืม
คาวบอยไม่ได้จัดเลยปีนี้
อืม
อ่ะพอดี ท่านย้ายไปแกบอกว่าให้ผมซอยดนตรีซอยอันนี้พอดีผมมีดนตรีนำ
บ่แม่น
อืม
ที่บ่ได้จัดโควิดไหมค่ะ
รองวันศุกร์ โควิดนั่นแหละ
อืม
คาวบอยนี่โควิด
ครับ
อืม
ปกติคาวบอยนี่เอาม้ามาลงขี่ทุกคน
ครับ
จ้องเลยสิว่า
อืม
เห็น
สิมางานคาวบอยของผู้ใหญ่จอย
ครับ
แต่มาบ่ได้
อืม
มื้อนั้นเพิ่นก็เขาไปหาไอ้
โควิดก็เลยเลิก ผู้กำกับ
ผู้กำกับวันศุกร์อะ
แม่นค่ะแม่น
อืม
เขาไปหาอยู่
เนี่ยนะครับ ไปเดี๋ยวเราย่างไปเบิ่งหม้องสระปลาครับทางพู้นหรือจั่งใด ทางพู้นก่อนนะครับก็มาเบิ่งนะครับถ้าผู้ใดอยากรู้ก็มาเบิ่งแล้วก็ถ้าอยากได้พันธุ์นั้นนู่นนี่ก็ลองสอบถามบางอย่างก็ขายอย่างเช่นพวกอ้อยพวกหยังก็
ขายค่ะ
ขายแม่นบ่ครับเนาะ
ขายอ้อยขายข้าวตาละบาท
พันอ้อย
แต่ว่าถ้ามาฮอดหม้องอีหลีก็บ่ได้ราคานั้นดอก
บ่ค่ะ
มันแจกนำ
แม่น
อืม
ซื้อ10 บาทก็ให้20 บาท ครึ่งต่อครึ่ง
<laughs> แจกทั้งแถม
<laughs> อืม
แจกแถมค่ะพัน
อืม
เออ
ประมาณนั้นแหละ
อ้อยแต่กล้วยนี่บ่ขาย พันธุ์กล้วยนี่ให้เอาฟรี
พันธุ์กล้วยนี่แจกเลย
อืม
ค่ะ
ประมาณนั้นแหละนะครับคันอยากได้หยังก็มาเบิ่งเอา บักพร้าวนะครับตอนแรกนี่ปลูกกล้วยลงก่อนแต่ว่าหลักๆเพิ่นก็เนี่ยครับ
ไปซื้อพันธุ์ออกไปนำ
ปลูกบักพร้าวไว้อันนี้จักปีแล้วครับบ่แม่น2ปีแล้วบ่
คันผู้ใหญ่พันธุ์อ้อยนี่คันซื้อนี่ไปขุดเอาเองตินี่ตัดเอาเองบ่ครับ
สอง พันธุ์อ้อยมีผู้ตัดให้อยู่ค่ะ
มีผู้ตัดให้อยู่แม่นบ่
พันธุ์อ้อยมีผู้ตัดให้แม่นบ่
สั่งเลยเฒ่าสั่งเลยมาปลูกในจักหน่อย
อืม
กล้วยนี่มันอ้อยมะพร้าวนี่มันได้2 ปีกว่าเนาะมันปลูกวันที่7
2 ปีกว่า
พฤษภา 61
อืม
มันได้2 ปีกว่ามันก็สิ
ครับ
ออกจันทร์แล้วคุณครูนี่
มันกำลังสิออกดอกแล้วแม่นบ่น่ะเอ๊ยออกแล้วตัวนั้นนี่นั่นๆๆดอกมันน่ะ
ออกจันทร์แล้วนี่
นั่นเด้ครับดอกมันกำลังออกนั่น
จันทร์
ออกแล้ว2ปีกว่าเองเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
อืมเดี๋ยว ถัดจากนี้ กล้วยก็ได้บักพร้าวก็ได้
กล้วยก็ต้องโละออกล่ะค่ะถ้าบักพร้าวใหญ่
แต่บักพร้าวมันใหญ่แม่นบ่ครับ
แม่นค่ะต้องเอาออก
อืม นี่กำลังออกแล้วครับ
จาก 500กอก็ต้องลดให้มันเหลือครึ่งหนึ่ง
รายได้จากกล้วยน้อยลงแต่ว่าที่มันเพิ่มขึ้นมาก็จากบักพร้าวเนาะครับเนาะอืม
เฮาสิได้บักพร้าวบัดทีนี้ เฮาสิได้บักพร้าว
นี่เห็นบ่ครับนี่เทิงกล้วยเทิงอ้อยเทิงหยังหลายๆอย่างครับก็มาเบิ่งสวนเกษตรผสมผสานของผู้ใหญ่เพิ่นนะครับ ก็เป็นตัวอย่างครับเพิ่นก็มี มาศึกษาเรียนรู้อยู่ตลอดนะครับบ่ว่าสิเป็นหน่วยงานราชการหรือบ่ก็เอกชนหรือบ่ก็ชุมชนทั่วไปก็มาเบิ่งได้ครับ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ
ตั้งแต่คุณครูPAKORNลง YouTube ไปนี่
อืม
ประมาณ2,000กว่าต้นแล้วค่ะ
หมายถึงกล้วย
กล้วยเพิ่นมาขุด
เพิ่นสิมาขุดเอานี่แม่นบ่
เพิ่นมาเอาไปแล้วค่ะเพิ่นเอาไปแล้วกระสังเพิ่นก็มาเอา200ศรีสะเกษ
อืม
อำนาจเจริญก็ยังมาเลยค่ะเขาถามว่าฮู้ได้จากไสฮู้จาก
เบิ่งยูทูบแม่นบ่
รายการ YouTube ของคุณครู PAKORN
รายการของอาจารย์
<laughs> อืม
<laughs> ฮู้จากอาจารย์PAKORNว่าซั่น
อืม
จริงๆอะ เฮาก็บ่ได้คิดว่าเฮาจะไป ลง YouTube เพื่ออิหยังเนาะค่ะเนาะ
อืม
แต่พอ เฮาได้แบ่งปันน่ะเออมันก็ดีอย่างหนึ่งพอคุณครูเราไปลงคนก็รู้
อืม
เขาก็ได้มาของเฮา
อืม อืมเพราะว่าอย่างน้อยๆคันเราตัดเราก็ตัดถิ้มเนาะ
ตัดให้งัวบ่ทิ่มดอกค่ะเรื่องทิ่มบ่ทิ่ม
เพราะว่ามันหลายอยู่แล้วนะครับเนาะ อืม อ๋อ
นี่คือเฮาถอนจั่งซี้ เฮาถอนออกเขาก็สิออกมาจั่งซี้
อ๋อ
บัดยามเฮาสิปลูกเขาสิใหญ่เร็ว
อืมอ๋อบ่ครับ
เขาสิใหญ่เร็วแล้วก็ต้นเตี้ย
อืม
ต้นสิบ่สูงบ่ล้มเนี่ยเฮาก็สิถอนออกจั่งซั้นเพราะว่าเฮาเอาบ่ทัน
ครับ อ๋อต้องถอนออกถ้ามันสิเตี้ยแม่นบ่ครับ
ให้มันใหญ่อยู่สี่ต้น
อืม
เนี่ยเห็นบ่มันเกินมันก็น้อยลง
ครับผม
ถ้ามันเกินมันก็น้อยลง
อืมเหตุผลครับ
คันเฮาไว้น้อยๆค่ะเห็นบ่ก้อนเนี่ย ก้อนนี้หน่วยจะน้อยลง
เพราะว่ามันมีหลายต้นแม่นบ่ครับ
ต้นนี้ก็เพิ่นสิบ่ขุดน่ะมันขุดยาก
อืม <chuckles> ดินมันแข็งเนี่ยเนาะ
กว่ามันสิหลาย <laughs> เพื่อสิได้ต้นหนึ่งเกือบ30
อืม
นาทียังบ่ทันได้ต้นหนึ่ง
อืม
มันเป็นโพนอยู่หม้องนี้มันก็เลยเหลือหลาย
อืมครับ โอเคนะครับก็มาเบิ่งได้ครับมื้อนี้ก็ นี่สวนกล้วยกำลังงามครับ กำลังสิมีการจัดแต่งพื้นที่ครับเพราะว่าคนมาเบิ่งดูงานหลายครับก็เลยอยากให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวนำแล้วก็เป็นแหล่งที่มีความรู้นำนะครับ
ถ้ามาเบิ่งซื่อๆลูกหลานก็บ่อยากมานำแต่ถ้ามีของเล่น
อืม
คล้ายๆสวนสัตว์หย่อมๆเนาะค่ะสิมีม้ามีแพะมีแกะมีกระต่ายมีหนูตะเภา
ครับ
ครับ
อืม
มีควายดอนเด็กน้อยเขาก็สิอยากเห็นมีหมูป่า
อืม ประมาณว่าดึงดูดเด็กน้อยให้มาเบิ่งเนาะครับเนาะเป็นแหล่งท่องเที่ยวไปในตัวนำ
แม่นค่ะนี่ เอาไว้หลายๆจั่งซี้ล่ะ
อืม
เหลือแค่นี้เองหนึ่งสองสามสี่
โอเคนะครับถ้าผู้ใดอยากได้พันธุ์กล้วยจั่งใดก็มาเบิ่ง แหล่งเพาะปลูกได้แล้วก็มาถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ นะครับมาติดต่อท่านผู้ใหญ่ท่านผู้ใหญ่ก็มี พันธุ์กล้วยให้นี่ครับหม้องย่างขึ้นไปเล่นเทิงๆเห็นบ่ครับโอ้เป็นจั่งซี้ล่ะพู้
ย่างมาเร็วผมมาขึ้นไปพุ่น
มีผัก
อืม
แปลงผักอยู่ข้างใน
อืม
ตอนคุณครูมาถ่ายตอนนั้นเราท่านได้ปลูกผัก
น้ำ ครับ
ตอนนี้มีผักแล้ว
อืม อืมมันก็เฮ็ด ให้มีเขาเอิ้นว่าหม้องเบิ่งมุมสูงนะครับ ประมาณนี้ครับ น้ำนี่คือมีตลอดครับ
น้ำพลังงานแสงอาทิตย์ปั๊มขึ้นมา
โซลาร์เซลล์ปั๊มขึ้นมาครับ
ค่ะ
นี่ครับสูบใส่ลงไป
เนี่ยผักชีอย่างงาม
ตอนนี้ก็ปลูกผักชีโอ้ผักงามแล้วตั่วครับนี่ พู้นน่ะทางพู้นโอ้
อืม
พู้นล่ะแปลงผักเขา
ถ้าแม่นว่าเรามีที่น้อย ตรงนี้มันก็สิเฮ็ดได้หลายอย่าง
อืม
แม่นบ่คะ ถ้าที่เราน้อยเราก็แซมผักอันอื่นไป
อืม
พวกผักยืนต้นผัก เอ้ยผักที่มันบ่ยืนต้นนี่เนาะเราก็เฮ็ดได้
อืม ผักสวนครัว
แต่อันนี้ที่เราหลาย แรงงานเราน้อยเราก็บ่ได้คิดว่าเฮ็ดเป็นอาชีพที่แบบว่า ให้สร้างความมั่นคงให้เจ้าของเนาะเพียงแต่ว่า
ครับ
มันเป็นความสุข
ความสุขทางใจนำแหละ
เราเป็นความสุขแต่ถ้าคันคนสิไปเฮ็ด
ครับผม
ให้เกิดอาชีพให้มันเกิดรายได้น่ะพื้นที่แค่นี้ได้ตั้งเยอะแยะ
ก็ได้แล้วนะครับเนาะ
ปลาก็หลายเดะนี่ เวลาปลาบุบบับบุบบับอยู่
อืม
นกจ้องสิมากินปลาเดะนี่
<laughs> มาจั่งใดน้อนก
นกจ้องสิมากินปลา
อืมอืม
จ้องตลอด
ธรรมชาติครับมันสมบูรณ์นะครับ
ค่ะ
คู่นี้ก็ประมาณ4เมตรเท่านี้ถึงบ่
เนาะ
ถึงอยู่ค่ะ
ถึงอยู่เนาะ
คันคูนั่นบ่
อืม
อืม
ลองผิดลองถูกคือกันจริงๆภาคกลางเขาสิบ่ได้ปลูกจั่งซี้ เขาสิปลูกในริมคลอง
อืม
แล้วตรงกลางเขาสิปล่อยโล่งไว้เป็นที่ย่าง
อืม
แต่ของเรานี่ปลูกผิดตั้งแต่ทีแรกปลูกลงไปแล้วบ่ได้ขุดร่อง
บ่ อืม
ทีแรกบ่ได้ขุดร่องเดะค่ะ
ครับ
อืม
ปลูกก่อนแม่นบ่
น้ำท่วม
อ๋อเลยขุดทีหลัง
ปลูกเป็นพืชไปเลย
อืม
พอน้ำท่วมก็เลยต้องเลยขุดตัวนี้ขึ้นมาใส่ ให้มันมีร่องกักเก็บน้ำ แล้วก็ให้มีที่ระบายน้ำออก แต่ก่อนเฮาบ่ได้เฮ็ดจั่งซั้นมันเลยท่วม ตอนนี้เฮามีที่ระบายน้ำออกได้ ขุดสระตัวนั้นให้ลึก ฝนตกมาก็ให้มันไหลไปน้ำก่อน
สรุปแล้ว
ลงสระก่อน
นี่นะครับ มีกล้วยมีหยังเยอะแยะเลยครับ อยากได้พันธุ์กล้วยครับ ผู้ใดอยากสิลงกล้วยลงหยังก็แวะมาเยี่ยมชมได้ครับผม มื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนแล้วครับผม เดี๋ยวพาย่างเบิ่งสวนเบิ่งหยังต่อครับ
สวยไหมลูก สวยไหมวิวนั่นน่ะ โอ้โห อย่าง